อ่ะต่อแล้วนะครับนะ นะแล้วก็จะได้มีการเดบิตนะครับหนี้ส่งเสียสงสัยจะศูนย์เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ นะด้วย นะครับยอดลูกหนี้คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเท่าไหร่ก็ไปหักกับค่าเผื่อที่ตั้งเอาไว้อีก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ นะเพราะฉะนั้นยอดบันทึกบัญชีนะครับของการ ประมาณหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ ก็จะเป็นยอดอยู่เท่ากับ สี่ร้อยสิบ บาทใช่ไหมครับ นะ สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ อ่า สี่ร้อยสิบ นะครับ เดบิตหนี้สงสัยจะศูนย์ สี่ร้อยสิบ บาทนะครับ แล้วก็เครดิตนะครับค่าเผื่อหนี้ สงสัยจะศูนย์ สี่ร้อย สิบ บาทเช่นเดียวกัน นะครับ โอเคนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับรายการที่สองนะครับก็เสร็จสิ้นไปนะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ อ่านะ อ่า รายการที่สามนะครับ นะครับ อ่าเรามาดูรายการที่สามนะครับเป็นการปรับปรุงรายการเกี่ยวกับอะไร นะครับอ่าดูที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นะรายการที่สามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า ค่าเช่าร้านเสริมสวยจ่ายล่วงหน้าอ่ารู้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นการปรับปรุงรายการปรับปรุงประเภทจ่ายค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะครับ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า นะครับ นะ ซึ่งเป็นค่าเช่าร้านเสริมสวยนะครับ นะเขาบอกว่าเป็นค่าเช่าร้านสำหรับระยะเวลาหนึ่งปีหนึ่งปี นะครับหนึ่งปีก็สิบสองเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหารด้วยสิบสองแน่นอนเวลาคำนวณนะครับ ตัวหารคือสิบสองแน่นอนนะครับเพราะหนึ่งปีมีสิบสองเดือน นะครับสัญญาเริ่มเมื่อหนึ่งเมษาอ่าสัญญาเริ่มเดือนเมษาครับเพราะฉะนั้นณวันที่เกิดรายการเกิดรายการณวันณเดือนเมษานะครับ นะเมษายน นะ นะเพราะฉะนั้น การปรับปรุงรายการประเภทค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะครับมันสามารถปรับปรุงได้เป็น สองกรณีถูกไหมครับในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับนะกรณีกรณีที่หนึ่งก็ปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า นะครับในกรณีที่กิจการบันทึกไว้เป็นค่าใช้จ่าย นะครับสามสิบเอ็ดธันวาก็ปรับปรุงเป็นจ่ายล่วงหน้าโดยการเดบิตค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเครดิตเครดิตค่าใช้จ่ายถูกไหมฮะ นะถ้ากิจการบันทึกไว้เป็นจ่ายล่วงหน้า นะครับนั่นแสดงว่าในงบทดลองมีมีมีคำว่าจ่ายล่วงหน้าต่อท้ายด้วยนะครับนั่นแสดงว่ากิจการบันทึกไว้เป็นจ่ายล่วงหน้า นะครับ ปรับปรุงก็จะปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาโดยการเดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าโอเคไหมครับ นะทีนี้เราเรารู้ได้ไงว่าเขาปรับเขาบันทึกเป็นอะไรเราไปดูในงบทดลองครับ นะในเรื่องในในบัญชีค่าเช่า ร้านเสริมสวยนะครับ ในงบทดลอง อ่าเราเจอแล้วนะครับ นะเราเจอแล้ว นะครับนะค่าเช่าร้านเสริมสวยจ่ายล่วงหน้า นะครับยอดเท่ากับ เก้าหมื่นหกพัน บาท นะครับยอดเท่ากับ เก้าหมื่นหกพัน บาท นะครับค่าใช้จ่ายค่าเช่าร้านเสริมสวยจ่ายล่วงหน้า นะครับ นะแสดงว่าเขาบันทึกไว้เป็นจ่ายล่วงหน้า นะครับณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาจะต้องปรับปรุงเป็นค่าเช่าร้านเสริมสวยก็คือปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายนั่นเอง นะครับยอดทั้งหมด เก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับซึ่งจะเป็นตัวตั้งนะครับในการคำนวณหา นะครับ การปรับปรุงค่าเช่าร้านเสริมสวยณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับเพราะฉะนั้นการปรับปรุงนะครับรายการที่สาม นะครับรายการที่สามนะ จึงเดบิต เราปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายนะเพราะเขาบันทึกเป็นจ่ายล่วงหน้ามันมีคำว่าจ่ายล่วงหน้า ต่อท้ายใช่ไหมครับเมื่อกี้นะมีคำว่าจ่ายล่วงหน้าต่อท้าย นะครับ นะเพราะฉะนั้น <coughs> เดบิตนะครับ นะ ค่าเช่าร้านเสริมสวยใช่ไหมครับเพราะเราปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายเดบิตค่าใช้จ่ายนะครับก็คือค่า นะครับ ค่าเช่า ร้าน เสริมสวย นะครับเดบิตค่าเช่าร้านเสริมสวย นะ แล้วก็เครดิต ค่าเช่าร้าน นะครับเสริมสวย จ่ายล่วงหน้า อ่า นะครับเครดิตค่าเช่าร้านเสริมสวยจ่ายล่วงหน้า นะครับ <coughs> อธิบายรายการว่าไง นะเราเดบิตอะไรก็อธิบายรายการว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะครับ นะ เพราะงั้น อธิบายรายการก็คือเดบิตอ่าปรับปรุง ค่าเช่าร้านเสริมสวยใช่ไหมครับ นะปรับปรุงนะครับค่า เช่าร้าน เสริมสวยอ่าปรับปรุงค่าเช่าร้านเสริมสวย
มันบอก
นะครับ
ไม่ใช่เราบอก
อ่าทีนี้ยอดคำนวณเท่าไหร่เราไปดูที่โจทย์นะครับ นะค่าเช่าค่าเช่าร้านเสริมสวยมีทั้งหมด เก้าหมื่นหกพัน บาทนี้เป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่า เก้าหมื่นหกพัน บาทนี้มันรวมทั้งส่วนของค่าใช้จ่ายและจ่ายล่วงหน้าไว้ด้วยกันนะครับเราต้องแยกมาบันทึกแยกมานะครับ นะ ยอดมัน เก้าหมื่นหกพัน นะครับเมื่อกี้นะครับ นะทีนี้เราปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายเราต้องเอา ระยะเวลาตั้งแต่วันที่เกิดรายการใช่ไหมครับ นะจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนั่นคือช่วงที่เราจะต้องทำการคำนวณ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะนับช่วงที่เกิดรายการก็คือหนึ่งเมษายนใช่ไหมครับเมษายน นะครับนับไปจนถึงเดือนอะไร สามสิบเอ็ดธันวาคม นะครับนับไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม กี่เดือน นะครับ เราได้กี่เดือน อ่า นะฮะเราก็นับไปมกราคมกุมภามีนาอ่าเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวารวมแล้ว เก้าเดือนครับ นะ เราจะได้เก้าเดือน นะครับเก้าเดือน นะครับ เก้าดอเด็กก็คือเก้าเดือนนะครับ เก้าเดือนเป็นส่วนของค่าใช้จ่าย นะครับถ้าเราปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายเราเก้าเดือนเราก็ไม่ต้องเอาแล้วตอนนี้เราปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายเรารู้แล้วว่าต้องปรับปรุง นะครับด้วยระยะเวลาเก้าเดือน นะครับเก้าเดือน นะเพราะฉะนั้นการคำนวณ นะครับการคำนวณก็เอาเอายอดทั้งหมดตั้งยอดทั้งหมดของ ค่าเสริมสวยใช่ไหมครับนะค่าเสริมสวยค่าบริการเสริมสวยนะครับ เก้าหมื่นหกพัน ตั้ง นะครับ นะ การคำนวณนะครับ นะ ก็คือ เก้าหมื่น หกพัน นะครับเป็นตัวตั้ง คูณด้วย กี่เดือนเมื่อกี้นะครับ นะกี่เดือนเก้าเดือนใช่ไหมครับเพราะเราปรับปรุงเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็เก้าเดือนไปคำนวณเลยเก้า คูณเก้าหารด้วยรอบระยะเวลาหนึ่งปีก็คือสิบสองนะครับคูณเก้าหารสิบสอง นะครับ นะ อย่างก็คูณเก้านะครับ หาร สิบสอง นะครับ นะ เก้าหมื่นหกพัน คูณเก้าหารสิบสอง นะครับก็จะได้ เจ็ดหมื่นสองพัน บันทึกบัญชีนะครับ นะเดบิตค่าเช่าร้านเสริมสวย เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ นะ เครดิตค่าเช่าร้านเสริมสวยจ่ายล่วงหน้า นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน เช่นเดียวกัน นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน เช่นเดียวกันนะครับปรับปรุงค่าเช่าร้านเสริมสวยโอเคไหมครับ นะรายการที่สามก็เป็นเสร็จสิ้น นะครับเป็นเสร็จสิ้น นะครับประมาณนี้นะครับ นะ โอเคนะครับ นะเดี๋ยวเรา เจอกันอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วงช่วงที่สองนะครับนะสำหรับช่วงแรกสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันช่วงสองนะครับในเวลา นะครับ สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ สิบเอ็ดโมงตรงนะฮะ นะ ช่วงแรกสวัสดีครับ